แล้ววายวายไม่ไหนวายแดงไม่ไหนแล้ววายแดง
พ่อมดไกด์มาแต่แอลกอฮอล์หมด สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้ว วันนี้ขอออกนอกสถานที่หน่อย วันนี้เข้ามาในเมือง หาไวน์ดีๆ กินในเมืองนะครับ ดูว่าผมจะไปร้านไหน ร้านนี้เลย เพิ่งเปิดใหม่ได้ข่าวว่าแจ๋ว ร้านนี้นะครับ Wine Bar อมว่า Modern Travel เพิ่งเปิดในซีนสเปซทองหล่อนะครับ ไป ลุย เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ เพราะ Wine by Glass เนี่ยดู มีทุกอย่างเลยนะ มีตั้งแต่Côtes du Rhône Pinot Noir Montepulciano Marco Bellagio Chianti แม่งมีหมดอะบอกให้ หาร้านไวน์ที่มันมี Wine by the Glass เยี่ยมเยี่ยมงี้ที่ไหน หายากนะ อาหารมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มิสเตอร์ริกเขามาบอกว่ามีอะไรจัดอะไรมาให้เรามั่ง
Yeah. So here we have some of our cicchetti, Venetian inspired finger food. Okay. Tuna meatball. This is a baccalà mantecato on bread. This is a reinvented bruschetta with a spread tomato and ricotta cheese, and a couple of classic meatball in tomato sauce, spicy, because we are Italian, <laughs> and parmigiana, another super classic.
มีนะเขาอธิบายหมดแล้วนะ มีmeatball มี tuna ball มี parmigiana เป็นผัก แล้วก็มีนี่คารานี่คือปลาเค็มนะปลาขาวนะเป็น cod เป็น salty cod นะ
Codfish.
เป็น salted cod เป็นปลาเค็มนะตัวนี้
ปลา cod ใช่ไหม
เออมันเป็น cod ก็ปลาคาก็คือปลาคาเอาเนื้อมันไปตากแห้งไปทำเป็นเหมือนกับเค็มหน่อยแล้วก็เอามาทำนี้
ปลา cod
โอเคเดี๋ยวมาลองชิมกันเลย
ส่วนอันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์
อันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์
เป็นผักนะครับ อันนี้เป็น tuna ball
Tuna ball
อยากลอง tuna ball
เดี๋ยวให้พี่พอมดไกด์ลองที่ tuna ball
เลยกินเลยกินเลย
ลองนี่
อันนี้meatball ใน tomato sauce ใช่ไหมอร่อยเลย อร่อยอร่อยชอบ
อร่อย
เมื่อกี้คุณลิกเขาบอกว่า อาหารที่เขาพยายามทำให้กินเข้ากับไวน์เนี่ยเหมือนถ้าคุณนั่งอยู่ที่เวนิสเลยนะ อิตาลีนะ
ได้
คุณไปนั่งชิลๆรับบรรยากาศ กินไวน์สักแก้วแล้วก็สั่งอาหารอย่างเงี้ย พวกเนี้ยอยู่ภาษาสเปนเรียกทาเปสพวกทาเปสเล็กๆมานั่งกินแก้มกับไวน์คุณได้ อร่อย อันนี้ก็อร่อยพี่ทอม อันนี้แจ่มเบี้ยวทั้งอันเลย
อร่อยวะ เขาบอกเมื่อกี้ก็บอกว่าอะไร finger food นะครับ อาหารที่ต้องใช้มือกิน
finger food
เหมือนพวกซีฟู้ดพวกอะไรไม่ต้องพวกไก่เงี้ยน่องไก่อะไม่ต้องดัดจริตใช้ส้อมใช้มีดนะใช้มือ
finger food
ไอ้แล้ววายวายไม่ไหนวายแดงไม่ไหนแล้ววายแดง
เอาแล้วเอาแล้ว งานเข้าแล้ว พ่อมดไกด์มาแต่แอลกอฮอล์หมด